ครับ ก็วันนี้ มา คุยกรณี เบิกพรบนะครับ ก็กรณีพรบที่รับบาดเจ็บนะครับ ใช้เอกสารอะไรบ้างนะครับ ก็1ครับ สำเนาบัตรประชาชนครับ หรือสำเนาหนังสือเดินทางของผู้ประสบภัยนะครับ2ครับใบเสร็จรับเงินครับ รักษาพยาบาลนะครับ ในกรณีบาดเจ็บครับ ก็เตรียมเอกสารไว้2อย่างนะครับ แต่กรณีเสียชีวิตนะครับ ก็มีเอกสารอะไรบ้างนะครับ ก็1ครับ สำเนาบัตรประชาชนของผู้ประสบอุบัติเหตุนะครับ2ครับใบมรณะบัตรนะครับ3ครับสำเนาบัตรประชาชนนะครับสำเนาทะเบียนบ้านของผู้ของทายาทครับหรือบิดามารดานะครับที่เป็นพ่อแม่ก็ได้นะครับ4ครับสำเนาบันทึก ประจำวันของพนักงานสอบสวนหรือหลักฐานที่ แสดงว่าผู้ประสบภัยเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับ ตัวนี้สำคัญมากนะครับเพื่อนๆครับ ตัวนี้ก็ ต้องออกจาก สถานีตำรวจหรือกองสอบสวนครับ ต้องเป็นหนังสือออกจากราชการครับที่มีตาคุดแดงๆอยู่นะครับ เพื่อนๆสำคัญครับ ตัวนี้เพื่อนๆขอให้เพื่อนๆใช้ สำคัญมากครับตัวนี้ครับ อันนี้คือกรณีเสียชีวิตครับ กรณีที่บุคคลที่ ทุพพลภาพนะครับ ใช้เอกสารอะไรบ้างในการเบิกจ่ายนะครับ ก็1ครับสำเนา ประชาชนครับ ผู้ประสบเหตุนะครับ2ครับ ใบรับรองแพทย์ครับหรือหนังสือรับรอง การเป็นผู้พิการนะครับ3ครับ ก็สำเนา บัตรบันทึกประจำ ของพนักงานสอบสวนครับหรือหลักฐานที่แสดงว่าผู้ประสบเหตุครับได้รับความเสียหายจากอุบัติเหตุทางรถยนต์นะครับตัวนี้ก็ออกจากสถานีตำรวจ ที่ จาก ภาพเกิดอุบัติเหตุที่เขตไหนครับ ก็ไป ของเขตนั้นนะครับ ก็คือแล้วแต่สถานีตำรวจครับอยู่ที่ไหนก็ไปแจ้งที่นั่นนะครับ กรณีเบิกค่ารักษาพยาบาลของผู้ป่วยในนะครับ ก็มีอะไรบ้างครับเอกสารครับ1ครับใบรับรองแพทย์หรือหนังสือรับรองการรักษาตัวเป็นผู้ป่วยในครับ2ครับ สำเนาบัตรประชาชนหรือสำเนาหนังสือเดินทางของผู้ประสบภัยครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ก็เอกสารก็อยู่ประมาณนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆติดขัดปัญหาอะไรก็สอบถามเข้ามาได้ครับเดี๋ยวเจอกันครับผม สวัสดีครับ